มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อั้มพัชราภาโพสต์เดียวได้ใจทั้งโซเชียลค่ะ เรียกได้ว่าขยับตัวไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับวงการบันเทิง ถึงช่วงนี้แม้ว่าจะมีเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปเมนไม่สุภาพ ก่อกวนใน IG ของนางเอกสาวซุปตาอั้มพัชราภา แต่แม่หาได้แคร์ไม่นะคะ เดินหน้าทำความดี พร้อมช่วยเหลือคนที่ลำบากเสมอๆ โดยล่าสุดนะคะแม่อั้มยังคงคอนเซปต์คนสวยใจบุญบริจาคเครื่องช่วยหายใจ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตผ่านทางบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ โดยสาวอั้มนะคะได้โพสต์ IG Story เป็นเครื่องออกซิเจน High Flow ช่วยหายใจที่เจ้าตัวนั้นเตรียมนำไปบริจาค แล้วก็ข้อความระบุว่าอั้มขอเป็นส่วนหนึ่งส่งกำลังใจแล้วก็ช่วยต่อส่งลมหายใจ ผ่านทางทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาล เวชการุณรัตน์หวังว่าเครื่องออกซิเจน High Flow เครื่องนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จากสถานการณ์โควิด -19 ในตอนนี้นะคะ ด้านชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวอั้มจำนวนมาก ระบุว่าขอบคุณแทนพี่น้องคนไทยนะคะ อั้มช่วยคนเยอะมาก ที่ไม่ได้เป็นข่าวก็มีเยอะ คนที่ตามอั้มจริงๆจะรู้ว่าเป็นดาราที่ใจบุญคนหนึ่งเลยค่ะ ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ